กับแคทน่ะเหรอคะ
ค่ะ
อ่า <laughs> ก็ เรา อ่าโมโมจะบอกว่าชีวิตคู่อ่ะมันก็ต้องมีแบบว่า ทะเลาะบ้างไม่เข้าใจกันบ้างหรือว่า มันต้องมีอุปสรรคอะไรหลายๆอย่างทุกอย่างอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าก็ หลายๆอย่างที่มันเกิดขึ้นทำให้โมกับแคท เรามีความสุขกันนะคะในในหลายๆด้านอะไรเงี้ยแต่ว่าในบางมุมมันก็ ก็ก็ก็ไม่ใช่จะทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยการที่โมตัดสินใจใช้ชีวิตคู่กับแคท โมไม่ได้บอกโมตัดสินใจผิดหรือว่าอะไรแต่ว่ามันก็เป็น เป็นอะไรดีๆที่มันเกิดขึ้นกับโมกับแคทอะเนอะจะถามว่าตอนนี้เป็นไงก็ เรายังคุยกันเราก็ยังห่างๆกันแต่ก็ยอมรับว่าว่าก็ไม่ไม่ได้เหมือนเดิมอะไรขนาด
ก็คือสถานะความสัมพันธ์ตอนนี้นี่คือเราลดลงแล้ว
โมยังรักเขาเหมือนเดิม ก็โมก็บอกสมมติใครถามโมว่าโม ยังไงโมก็รักแคทอะไรเงี้ยเพราะว่าโม โมตัดสินใจให้เขามาอยู่ในชีวิตโมอะไรเงี้ยค่ะวันหนึ่งโมจะทำอะไรแคทจะทำอะไรมันก็ต้องคิดดีๆกันทั้งคู่อะค่ะว่า เออสรุปจะเอาไงมันอยู่ๆมันจะจบง่ายๆมันก็มันก็ก็ไม่ใช่
ปัญหาอะไร
เกิดจากอะไรคะ
จากอะไร
คนสองคนมากกว่าไม่ใช่คนอื่น
เป็นปัญหาที่แบบว่าเกิดขึ้นแล้วเราก็แก้ปัญหาไม่ได้หรือว่ายังไง อยากให้ลองเคลียร์
พยายามอยู่ดีกว่าค่ะแต่ถ้ามันแก้ปัญหาไม่ได้จริงๆสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดที่ทุกคนเห็นที่ ที่ที่มันเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะโมก็ ขอโทษทุกคนขอโทษพ่อแม่แคทขอโทษ พี่แคททุกคนน้องญาติญาติอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ เอ่อโมไม่รู้ว่าโมทำโมไปทำอะไรให้ เขาผิดหวังอะไรเงี้ยในตัวโมบ้างแต่ก็
คือเรามีโอกาสได้
เออก็พยายามพยายามพยายามโมพยายามทำให้มันดีที่สุดแล้วพยายาม
คุยเคลียร์กับเขา
โมไม่ได้บอกว่าแคทผิด โมพูดว่าโอเคทุกอย่างเนี้ยโมโมโมทำให้คนหลายๆคนผิดหวัง แม้กระทั่งบางทีที่บ้านโมด้วยอะไรเงี้ยค่ะก็ บางทีโมก็ไม่ได้ทำไม่ไม่ไม่ได้อยากให้มันเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นแล้วก็ไม่ได้อยากทำให้ใครมานั่งรู้สึกแย่อะไรเงี้ยค่ะ
ผิดหวังเรื่องอะไรอะคะโม
ได้คุยกับเขาหรือยังคะ ได้คุยกันหรือยัง
ค่ะ
ได้ได้คุยกับทางอีกฝ่ายหรือยังคะฝ่าย
อีกฝ่ายคือ
อ่าแฟนนะคะ กับแคท กับแคทอะได้คุยได้คุยกันหรือยังคะ
แคท คุยค่ะคุยกันตลอดว่า เออเราควรแก้ปัญหากันยังไงดีเราควรทำยังไงดีมัน ต้องจบหรือว่ามันจะต้องไปยังไงต่ออะไรอย่างเงี้ย
ค่ะกับพระ
สรุป
จากใครอะคะคือเขาขอห่างเราเหรอหรือยังไง
ก็ ทั้งคู่อะ โมก็รู้ว่า โมก็บอกโมก็บอกทุกคนว่าโมก็เป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่แบบโมก็ไม่ได้ perfect ปะโมก็ไม่ได้แบบว่าโมก็มีด้านไม่ดีของโมบ้างเหมือนกันมันอยู่ที่ว่าใครเขาจะรับได้หรือใครรับไม่ได้แคทก็โมไม่ได้บอกว่าโอ๊ยแคทเป็นสาวสาวหล่อที่ perfect หรืออะไรบางอย่างบางสิ่งบางอย่างอะแคทก็ แคทก็เอ่อเข้ากับโมไม่ได้หรือบางทีโมไม่ชอบอะไรในตัวเขาหรือเขาไม่ชอบอะไรในตัวโมมันมีอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันก็คือปัญหาของการปรับตัวเข้าหากันว่าอย่างนั้น
อะไรนะคะ
มันก็คือปัญหาของการต้องปรับตัวเข้าหากันแล้วมันไม่โอเค
คือปัญหา
ค่ะ
แล้วเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นเพราะภาพหลุดที่เราจูบกับสาว
และอย่าง เออกับภาพหลุดที่ออกมา
กับภาพหลุดเออ
หล่ออีกคนหรือเปล่า
ภาพนั้นเกี่ยวด้วยหรือเปล่า
ตาย
ค่ะ
อืม จริงๆโม ยังไงดีวะโมไม่ได้แบบ ขอโทษนะพี่โมไม่ได้แบบอยาก โมไม่อยากเอาคนอื่นมาเกี่ยวข้องนะตอนนี้โมไม่อยากทำให้ชีวิตใครบางคนเปลี่ยนไปมากกว่านี้หรืออะไรเงี้ยถ้าจบก็จบที่โมถ้ามันจะมีอะไรเกิดขึ้นก็ก็เกิดกับโมดีกว่าคนอื่นโมไม่อยากให้มาเกี่ยวเพราะโมยอมรับว่าคนอื่นไม่รู้เรื่อง
แล้ว แล้วคนนั้นเขาเป็นใครอะฮะ
แต่ก็เออ ค่ะ
ก็เป็นเป็นคนเป็นคนคนหนึ่ง
ที่เข้ามาในสถานะไหน
อ่าเพื่อน เราเราเราเป็นเพื่อนกัน
แสดงว่าเรามีการคุยกับคนนี้มาก่อนแล้วอยู่แล้วหรือเปล่าคะกับคนนี้
เขาเป็นเพื่อนโมมาก่อนหน้านี้แล้วค่ะ
ณขณะนั้นคือเมาหรือว่ายังไง
คนนี้ก็คือพี่แคทก็คือรับรู้ใช่ไหมฮะ
ค่ะใช่ แหมพี่คอนเสิร์ตโจอี้บอยหนู ก็ยอมรับค่ะว่าก็ดื่มกันก็ไปดูคอนเสิร์ตตรงพารากอนอะไรอย่างเงี้ยแต่หนูก็ หนูตกใจมากเลยนะว่าแบบ แต่ก็เข้าใจอ่ะเพราะว่าปกติหนูเป็นคนทำอะไรแล้วหนูมีความรู้สึกว่าเฮ้ยเราก็คนธรรมดาเราก็แบบ เราก็มีความรักได้เรามีเพื่อนได้เรา เราทำได้เหมือนคนทุกคนทำ แต่ว่าโมก็ เออโมเป็นแบบเนี้ยเนอะโมก็โอเคเข้าใจค่ะเข้าใจ
พอภาพมันออกมาเราเครียดไหมคะ
เพื่อนคนนี้ ค่ะ
คะ
พอภาพมันออกมาเราเครียดไหม
พี่ดูหน้าหนูดิเครียดนะ
มีที่บ้านมาถามหรือแคทได้มาถามอะไรกับเราบ้างไหมคะ
หนูถึงบอกว่าหนูขอโทษที่ทำให้ทุกคนผิดหวังหนูขอโทษพ่อแม่แคทหนูขอโทษพี่แคทน้องแคททุกคนที่รับรู้เรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมแคทรู้จักคนคนนี้ไหมคะ
ทีนี้ปัญหาจากรูปที่มันส่งออกมาแล้ว
รู้จัก
มันจะส่งผลถึงคนนั้นไหมตัวคนที่แบบอยู่ในรูปกับเราด้วยอะไร
โมไม่อยากโมไม่อยากให้คนคนนั้นเข้ามาเกี่ยวข้องอะไรเลยด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยคือ
อย่างนี้จะทำให้ความสัมพันธ์
อนาคตเลย
ทำให้ความภาพที่ออกมาจะทำให้ความสัมพันธ์ระหว่าง โมกับแคทเลวร้ายลงไปอีกไหม
ก็ ยอมรับว่ามีส่วนแต่ว่าพยายามอยู่ค่ะ โมไม่ได้บอกว่าโอ้โมไปง้อหรือว่าอะไรทุกวันนี้ก็เว้นระยะ กันเราห่างกันเราไม่ได้คุยไม่ได้อยู่ด้วยกันยอมรับ อ่าแต่ว่า โมให้เวลาและโมให้เวลากับตัวเองให้เวลากับเขาให้เวลากับทุกฝ่ายค่ะ
เขาสองคนมีการเคลียร์กันเองไหมฮะ
เจอกันค่ะ
เจอกันเลยใช่ไหมฮะ
กัน
เจอกันถ้าเห็นในไอจีหนูนะหนูเอาลงเพิ่งสองรูป
เขาเคลียร์กันด้วยดีไหมฮะ ตอนนั้นเราเป็นสื่อกลางไหมหรือว่าเราปล่อยให้เขา
ใช่ ไม่หนูนั่งอยู่ด้วย
นั่งอยู่ด้วยเป็นไงบ้างการเคลียร์กันตรงนั้น
ก็ ดีค่ะทุกอย่าง ก็นั่งกินข้าวเสร็จกลับบ้านก็ไม่มีอะไรโมก็เลือกที่จะเดินออกมาอยู่แบบนี้แล้วก็ เคลียร์ให้ทุกคนทุกคนเข้าใจว่า โมเป็นแบบนี้นะ มันควรจะเป็นแบบนี้นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าเคลียร์
กลัวมีผลกระทบกับงานหรือผู้ใหญ่ที่แบบอาจจะดูภาพลักษณ์เราเปลี่ยนไปไหม
อย่างถ้าช่องเจ็ดอย่างเงี้ย โมก็ไม่ได้บอกว่า โม โมโมบอกเลยว่า โมมีมีชีวิตคู่โมก็มีแค่ครั้งเดียวโมไม่มีเพิ่มแล้วไม่เอาแล้วอะไร ถ้าอยู่คือโมก็อยู่แบบนี้แล้วอยู่คนเดียวแล้ว
แต่ภาพลักษณ์คนอื่นมองเรามันจะดู drop ลงอะไรอย่างเงี้ย
หนูไม่รู้ว่า drop หรือว่าไม่ drop แต่ทุกคนมีเหตุผลทุกคนมีความคิดที่แตกต่างกันออกไปหนูเข้าใจว่าใครจะไม่ชอบหนูหรืออะไรไงแต่ว่า หนูก็ไม่ได้ออกมา อุ้ยไม่ได้ทำอะไรค่ะพี่อะไรอย่างเงี้ยหนูก็ยังออกมายอมรับหนูก็ออกมาพูดว่าโอเคหนูผิดเอง ถ้าใครจะผิดหวังในตัวหนูหนูขอโทษ ถ้าใครจะนั่งเสียใจเสียความรู้สึกเพราะหนูเป็นคนแบบนี้หนูขอโทษแต่ทุกทุกคนหนูก็บอกแล้วหนูก็มีด้านไม่ดีในชีวิตเหมือนกันไม่ใช่ว่าหนูจะโอ๊ย perfect ไม่เคยอะไรเลยไม่เคยเที่ยวไม่เคยอะไรเลยมันมันหนูก็หนูก็ตรงๆอ่ะหนูก็ก็ไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ
สถานะกับแคทตอนนี้
ยัง
ก็คือ
ก็ห่างๆกันค่ะแต่เราก็ยังคุยกันหนูหนูอย่างที่หนูบอกหนูใช้ชีวิตคู่กับแคทไปแล้วอะไรบางอย่างมันก็ไม่ได้จบง่ายๆปะอะไรบางอย่างมันก็แบบ เราสองคนมันยังคุยกันได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สรุปก็คือตอนนี้ที่เราห่างๆกันก็คือมือที่สามเนาะ
อืม
พูดอย่างนั้นไหม
ได้ไหม
โอ้ พอรูปนั้นดีกว่า
เออ
เออพอรูปนั้น
พอรูปนั้นได้ไหม
ส่วนใหญ่
แล้วพอคนเพื่อนคนนั้นด้วย ใช่ไหม
เขายังคุยกับเราอยู่ไหมตอนนี้ในฐานะในฐานะในฐานะที่เราแบบเราลดความ
เออ
โมไม่รู้ว่าใครอยากคุยอะไรกับโมแต่ว่าตอนนี้โมไม่ได้คุยอะไรกับใครเลย
สัมพันธ์กับแคทแล้วอะ ไม่ได้คุยกับใครเลย
แล้วตอนนี้กับแค่ท
ใช เพราะว่าโมเคลียร์กันไปต่อหน้าแล้วโม
ใช้คำว่า
ค่ะ
ก็ไม่ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วเพราะว่าพูดตรงๆไปทุกอย่างแล้วค่ะ
ค่ะ ตอนที่เคลียร์กันถึงขั้นแบบว่าให้เลือกเลยไหมคะว่าระหว่าง
ตอนนี้กับแคทก็คือ
จะเลือกติดต่อเลิกติดต่อกับคนนี้หรือ เลือกยังไง
โอ้ถ้าพูดตรงๆพี่จะด่าหนูไหมล่ะ
พูดเลย
เลย
พูดเลย
ก็ เออก็ก็ค่ะก็
โมเลือกที่จะ
ขอเลิก
ไม่จังเลย
เอาเข้าจริงๆยังไงโมก็ เลิกแคทแต่ตอนนี้โมยังอยู่โมโมไม่ได้อยู่กับเขาโมอยู่โมไม่ได้อยู่กับใครเลยอย่างนี้ดีกว่า อีกคนนึงเขาแค่แบบว่าอะไรก็ได้แค่ออกมาจากปากโมโอเคหมดอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าแต่แต่แคทโมบอกไปแล้วว่าภาพโมแคทออกมาไงโมก็ยังเป็นอย่างนั้นอยู่แต่ว่าแค่ตอนนี้โมห่างกัน จะเรียกว่าเลิก โมก็ยังไม่อยากพูดแต่ว่า เราไม่ได้เจอกันไม่อยู่ด้วยกันโมให้เวลาแคทแคทให้เวลาโมต่างคนต่างให้เวลาซึ่งกันและกันถ้าวันหนึ่งเราสองคนยังรู้สึกดีๆต่อกันอยู่หรือว่ายังมีอะไรที่ เราสามารถที่ยังอยู่ด้วยกันได้โอเคเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันได้ตอนนั้นค่อยมาสรุปกันอีกทีนึงแต่ตอนเนี้ยโมก็ใช้ชีวิตของโมโมเขาก็ใช้ชีวิตของเขาแล้วหนูก็ไม่ได้บอกว่าหนูจะไปใช้ชีวิตกับใครใหม่เขาไม่เอาแล้วอะไร